ของขวัญของเพจเปลี่ยนพลังสู่ความรวยนะคะมาในวันนี้นะคะไม่ธรรมดาถือว่าเป็นวันพิเศษนะคะและก็เป็นวันที่เมนทอจี้หยิบในเรื่องราวของนะคะพลังบวกจากผู้คนที่ตื่นนะคะบนโลกออนไลน์เนี่ยหยิบมาให้พวกเราได้นะคะพิจารณากันหลายท่านด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินนะคะเพราะเพจเราเป็นเพจเปลี่ยนพลังสู่ความรวยหยิบในเรื่องราวของเครื่องนับเงินนะคะให้คุณฟังกันเพลิดเพลินเลยนะคะใครที่จะต้องการนะคะ affirmation เรื่องการเงินและต้องการเงินอย่างเร่งด่วนคุณไปเปิดฟังนะคะคลิปนี้นะคะมันโทจี้หยิบมาให้เป็นเครื่องนับเงินนะเอาเงินเป็นแสนแล้วใส่เครื่องนับเงินและเครื่องนับเงินก็จะนับตันละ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 แตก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 อ่ะแล้วแต่เสียงนะเสร็จเรียบร้อยเราก็จะเห็นตัวเลขอ่ะครบและ100ใบ100ใบ 1,000 นะในแบงค์ 1,000 จำนวน100ใบก็ 100,000 บาทแล้วก็ใส่อีกก็100,000 นะคะทีนี้เนี่ยถ้าคุณฟังนะคะ21วันต่อเนื่องนะคะอันนี้คือผู้ที่ทำคลิปนี้นะคะแนะนำเป็นแบบนั้น21วันอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ทำฟังเกินนะคะ17วินาทีหรือนะคะ1นาที8วินาทีนี่จะเป็นเรื่องราวที่คุณจะได้พบสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นได้นี่เป็นสิ่งที่มันโทจี้หยิบมาให้และมันโทจี้ก็จะฟังด้วยก็ใช่ไหมคะนี่คือสิ่งที่เราจะต้องนะคะมีในเรื่องราวของการหยิบสิ่งละอันพละน้อยเพื่อมาใส่นะในเรื่องราวของตัวเราให้กลายเป็นพลังงานด้านดีเพราะว่าชีวิตที่ผ่านมาเราไปหยิบนะคะมึงมาพาโวยนะคะละครน้ำนงน้ำเน่านะคะข่าวลบๆเลยๆมาใส่ตัวเราและเราก็นะคะโอ้โหชีวิตฉันนะคะเหมือนซอมบี้เลยนะคะซากชีวิตชัดๆแล้วมันก็ไม่มีความหวังไม่มีกำลังใจนี่แหละคือสิ่งที่เราจะใส่เปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ในกายเดิมของเราด้วยการนำข้อมูลพลังบวกดีๆเข้ามาในตัวเราจากการผ่านนะคะทวารห้าของเราตาเราจะดูในสิ่งที่เราต้องการดูอะไรดูเงินนะคะหูเราจะฟังเสียงที่เราต้องการฟังเสียงเงินเข้าใจไหมคะเอาเราอยากได้เงินก็ต้องดูเงินฟังเสียงเงินนะคะและนะคะมีความรู้สึกขอบคุณเงินนะคะที่จะเข้ามาหาเราหรือจำเงินจำนวนมากมายที่เคยเข้ามาหาเราและเราไม่เคยขอบคุณเลยจงสำนึกรู้คุณซาบซึ้งกตัญญูต่อจำนวนเงินและสร้างความผูกพันกับเงินทางด้านดีเวลาใช้เงินก็ต้องรู้จักขอบคุณเงินขอบคุณเงินทุกจำนวนที่มาทำให้ฉันมีชีวิตสะดวกสบายนี่คือสิ่งที่เราต้องทำทำใหม่ไม่แปลกแต่ไม่ทำเลยสละสิทธิ์โอเคทีนี้มาถึงนะคะครูอีกคนหนึ่งนานๆมากนะคะมโนจี้จะหยิบในเรื่องราวของครูสิตามานะคะเพราะว่า ไลฟ์สไตล์ของครูสิตาเขาจะเป็นของครูสิตาซึ่งนะคะบางคลิปบางตอนเนี่ยเราก็มองดูแล้ว นะแกก็จะ alert ของแกแต่คลิปเนี้ยมันทอยจี้หยิบมาให้พวกเรามันเป็น key นะที่มันง่ายมากมันเหมือนโดเรมีฟาซอลลาซีโด พวกเราเคยใช่ไหมที่ไล่อ่ะเสียงเพลงอ่ะวิชาดนตรีอ่ะนะคะโดเรมีฟาซอลลาซีโด โดล่างกับโดบนน่ะมันต่างกันนะเสียงต่ำกับเสียงสูงพลังงานคนละเบอร์และอาจารย์นะคะครูสิตาสอนคีย์สำเร็จเร็วคีย์สำเร็จเร็วของครูสิตาในคลิปนี้เขาสอนว่าถ้าเราจะ affirmation หรือพูดอะไรเกี่ยวกับตัวเองให้ชีวิตประสบความสำเร็จต้องใช้คีย์สูงนะฮะโอ้ยฉันสำเร็จได้แน่นอนนะก็เขา action แล้วก็เห็นภาพฉันสำเร็จได้แน่นอนคือเสียงต่ำกับเสียงสูงเนี่ยอารมณ์มันก็ต่างกันเมนทอยจี้ก็เห็นด้วยก็เลยอยากให้เราเห็นหลักฐานนะคะของคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาเนี่ยนะคะก็เปลี่ยนแปลงจากนะคะสิ่งละอันพละน้อยให้พลังงานตัวเองเกิดในเปลี่ยนช่องทางในทางด้านดีชีวิตมันต้องเปลี่ยนจากโลกภายในชีวิตมันจะต้องเปลี่ยนจากนะคะกระบวนการความคิดความรู้สึกและคำพูดนั่นเองนะคะดังนั้นลองไปดูครูสิตาสำหรับคีย์สำเร็จเร็วไม่เสียหายส่วนโค้ชว่าเนี่ยเมนโทจี้บอกเลยว่าเมนโทจี้ก็นะคะค่อนข้างจะ spark ติดโค้ชว่านะคะและโค้ชว่าตัวนี้ ในส่วนของโค้ชว่าไลฟ์ตัวนี้นะคะก็คือในตัว TikTok ตัวนี้นะคะโค้ชว่า888เนี่ยจะนะคะสอนวิธีการสะกดจิตเปลี่ยนชีวิตตัวเองนะคะมันก็เป็นเรื่องราวของการที่ใช้ affirmation นี่แหละเป็นคำสั่งนะคะบอกตัวเองนะคะว่าตัวเองเป็นใครปรารถนาอะไรอย่างโค้ชว่าเขาก็ มาเผยเป็นเคล็ดลับหมดเปลือกของเขาว่าก่อนที่เขาจะมาเป็นนะคะเศรษฐีร้อยล้านในปัจจุบันเนี่ยเขาก็เริ่มจากไม่มีนะคะจากไม่มีความเป็นเศรษฐีร้อยล้านก่อนเขาก็ท่องนะคะคือต้องการเปลี่ยนชีวิตให้กลายเป็น สิ่งของที่จับต้องได้เขาก็ท่องนะคะโค้ชว่าก็ใช้การท่องฉันเป็นเศรษฐีร้อยล้านแล้วท่องแบบนี้ไม่ใช่ท่องคำเดียวแล้วก็ปีหน้ามาท่องใหม่ไม่ใช่แต่เขาตอกย้ำจิตเขาอยู่ตลอดเวลานะคะเมื่อว่างปุ๊บนะคะก็ท่อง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 หรือ หยิบจับทำอะไรเขาก็ท่อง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 เหมือนท่องคาถาให้ตัวเองนะคะลองไปฟังโค้ชว่าดูดิฮะว่ามันโทจิจี้โมอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะอีกอันนึงนะคะเรื่องราวของ YouTube ตัวนี้มันเป็นเรื่องจริงค่ะที่คุณทำร้ายข้อจำกัดของตัวเองลองไปดูวันนี้มันโทจี้มานะคะในเรื่องราวให้ของขวัญที่มันโทจี้เตรียมให้พวกเราแล้วยังนำของขวัญนะคะที่มันโทจี้เนี่ย ไปดูแล้วมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วมาฝากพวกเราเผื่อพวกเราจะได้ไปดูและได้ประโยชน์เพิ่มขึ้นนะคะเรื่องราวของข้อจำกัดของตัวเองเนี่ยนะคะมันเป็นเรื่องราวของการทำร้ายตัวเองเพราะตัวคุณทุกคนน่ะไร้ขีดจำกัดนะคะพลังงานของคุณน่ะมันสุดยอดสุดว้าวที่สุดเลยนะคะถ้าเปรียบเทียบมันมีคำหนึ่งที่จะทำให้คุณเห็นภาพนะคะมาถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนกับว่าคุณน่ะนะคะร่างกายคุณเป็นภาชนะนะคะที่รองรับสิ่งที่มันใหญ่จนคับแก้วอะนะคะคือจักรวาลถ้าเกิดจักรวาลน่ะเทลงมาให้คุณหมดเลยนะคะทั้งธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟทั้งพระจิตวิญญาณนะคะของพระเจ้านะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย Higher Self นะคะและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวคุณคืออัดแน่นอยู่ในตัวคุณทั้งหมดอะนะคะคือของดีทั้งโลกอะนะคะของดีทั่ว ทุกทิศอะ360องศาพุ่งตรงเข้ามาหาคุณหมดเลยนั่นคือเขาเรียกว่ามีเรื่องของดีแบบไร้ขีดจำกัดนะคะแต่คุณน่ะไปสร้างข้อจำกัดตัวเองมันเป็นการทำลายศักยภาพตัวคุณเองเป็นแบบไหนยังไงไปดูเพิ่มเติมจากนะคะ YouTube ในเรื่องราวนะคะมันเป็นเรื่องจริงคุณทำร้ายข้อจำกัดตัวเองนะคะเป็นแบบไหนก็ไปดูเอาส่วนอีกคลิปหนึ่งนะคะทอยจี้ก็ตัดสั้นๆมาให้พวกเราเป็นเรื่องธรรมชาติให้ความเท่าเทียมนะคะกับทุกสิ่งเสมอหมายความว่าธรรมชาตินะคะเสิร์ฟนะคะทุกสิ่งทุกอย่างให้กับทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ทุกเซลล์นะคะทุกเซลล์บนโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของนะคะล้วนได้ความยุติธรรมทั้งหมดเลยนะคะสิ่งไหนที่สั่นสะเทือนนะคะเป็นพลังงานก็นะคะธรรมชาติก็เก็บนะเรื่องราวความสั่นสะเทือนเป็นคีย์ตรงนั้นแล้วก็ไปคำนวณว่านะคะคีย์ของการสั่นสะเทือนเนี่ยมาอยู่ในช่องไหนก็ไปดึงตรงช่องนั้นมาให้นะคะบรรดาเซลล์ที่สั่นสะเทือนนั่นอีกและเราเนี่ยคือเซลล์ที่สั่นสะเทือนเพราะเรารวมตัวนะคะของจำนวนร้อยล้านล้านเซลล์แล้วก็มีความรู้สึกนะคะแล้วก็สามารถเคลื่อนย้ายได้ บรรดาสิ่งของ กับต้นไม้เนี่ยนะคะเขาก็เป็นสิ่งมีชีวิตอีกระดับหนึ่งแต่เขาไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะคะแต่คุณนะคะคือความเป็นมนุษย์เนี่ยเป็นนะคะเป็นสิ่งมีชีวิตที่เคลื่อนที่ได้นะคะสามารถที่จะไปไหนได้อิสระตามใจชอบนี่คือความสุดยอดของความเป็นมนุษย์บนโลกใบนี้โอเคไหมอ่ะอีกตัวหนึ่งนะคะเป็นเรื่องราวของการขยายจิตสำนึกยังไม่ทันได้ฟังนะคะลองเอามาดูนะคะว่า เผื่อใครชอบเป็นการขยายจิตสำนึกและ activate อันนี้ตอนนี้ภาษานะคะจิตวิญญาณพูดกันมากแล้วนะเรื่อง activate นะคะ activate ในเรื่องของ DNA เลยนะคะด้วยคลื่นความถี่สูงแห่งความรักและแสงสว่างกลุ่มจิตมิติที่12นะคะคือ บอกเลยว่า นี่คือมิติที่12นี่เป็นเรื่องราวของจุดสูงสุดถ้าเป็นพูดภาษาของพุทธเรียกว่านิพพานนะคะเป็นจุดที่จุดหมายปลายทางที่ทุกคนจะต้องโฟกัสไปตรงนั้นไม่ใช่ที่มิติที่5นะคะคือถ้าอยู่ในมิติที่5ก็ไม่แตกต่างจากกับการที่หนีจากมิติที่3ไปพักอยู่ในมิติที่5เพื่อจะไปต่อนะคะแต่ในส่วนของคำว่ามิติที่5เนี่ยถ้าภาษาพุทธนะคะคือของพระพุทธองค์เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของสวรรค์ชั้นใดชั้นหนึ่งแหละนะคะแต่อย่าลืมนะคะว่าในเรื่องราวของเมื่ออยู่มิติที่5มันไม่มีรูปธรรมกายภาพนะคะไม่มี เรื่องร่างกายเนี้ยมันจะขับเคลื่อนพลังงานยกระดับจิตไม่ได้นะคะเมื่อถึงตรงจุดนั้นเนี่ยคุณจะรออย่างเดียวถ้าโยงกันนะให้โยงกันนะโยงกันในเรื่องราวตรงนั้นเนี่ยคุณก็จะรอ ยุคศรีวิไลนะคะที่จะเป็นพระศรีอริยเมตไตรเนี่ยมาจุติกำเนิดอีกทีหนึ่งนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าตั้งสติได้นะคะจิตมุ่งมั่นเต็มที่และโฟกัสในเรื่องราวเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเองสิทธิ์ที่สมบูรณ์แบบของตัวเองคือต้องเรียกร้องสิทธิ์ของมิติที่12เท่านั้นนะคะนี่เป็นเรื่องราวของมิติที่5เนี่ยบางคนบอกขอผ่านไปก่อนนะคะก็หมายความว่าขอให้ไปอยู่มิติที่5ก่อนอันนี้แล้วแต่คุณมันเป็นเจตจำนงเสรีแต่ถ้าใครที่มีจิตแข็งเข้าใจในเรื่องราวของความเป็นจริงของธรรมชาติและก็กลไกของมิตินะคะจิตวิญญาณได้แล้วก็จงตั้งโฟกัสที่มิติที่12นะคะหรือใครที่สวดมนต์นะคะและมีคำอธิษฐานจิตนะคะมีความรู้สึกนิพพานังปัจจโยหนตุนะคะมันเป็นเรื่องราวของการที่ในใจคุณเรียกร้องว่าเข้าสู่นิพพานอย่างเดียวเข้าสู่นิพพานอย่างเดียวนั่นแหละคุณก็จะต้องนะคะตื่นรู้และก็ขับเคลื่อนพลังงานด้านบวก 100% นะคะและมีความรักความเมตตาเมื่อคุณตื่นรู้ด้านบวก 100% เนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องไปอวดเบ่งคนอื่นว่าฉันอยู่มิติโน้นนั่นนี่อันนั้นไม่มีนะคะเพราะว่าเมื่อเข้าสู่ในเรื่องราวของการตื่นรู้คุณจะยิ่งนะคะอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะเรื่องราวของชีวิตเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องราวของการส่งกระแสความรักความเมตตาเข้าไปสู่ทุกที่ทุกเวลานะคะทุกช่องทางทุกสังคมนะคะมันก็จะเป็นเรื่องราวของการมองผู้อื่นเป็นเสมือนกับเรานะคะเพราะว่า พอเข้ามาตื่นรู้เนี่ยจะรู้ได้ว่าคนอื่นนะคะก็มีจิตอันความเป็นความสว่างไสวหรือจิตพุทธะเหมือนที่นะคะที่เรา เป็นเหมือนกันนะคะและทุกคนสามารถตื่นรู้ได้เหมือนกันขึ้นอยู่กับว่าใครจะตื่นรู้ตอนไหนใครจะใช้สิทธิ์ตอนไหนเท่านั้นเองนะคะอยากรู้รายละเอียดนะคะการขยายจิตสำนึกและการ activate DNA ก็ไปดูนะคะแล้วก็มาสู่เรื่องของเราสักทีโอเคไหมเรื่องของเราวันนี้มีอยู่ว่าถ้าคุณไม่สร้างความปรารถนาของตนเอง คุณก็ต้องเข้าไปสู่ความปรารถนาของคนอื่นอยู่ดี เพราะโลกใบนี้นะคะมีแต่เรื่องความปรารถนาไม่มุมใดก็มุมหนึ่งนะคะคุณไม่สร้างความปรารถนาคุณเฉยๆคุณเคยเห็นกรวยพลังงานไหมไอ้กรวยที่มันแหลมลงแล้วก็ปากกว้างอะนะคะคุณอยู่เฉยๆคุณก็ไม่พ้นเรื่องนะคะการได้responsibility เขาเรียกว่า ความนะคะความรับผิดชอบในการที่คุณใช้ชีวิตบนโลกและก็เพิกเฉยในการไม่สั่นสะเทือนพลังงานนะมันก็จะไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับในเรื่องราวที่จะทำให้จิตวิญญาณของคุณเติบโตเลยกลับกลายเป็นเรื่องราวที่คุณเพิกเฉยตรงนั้นน่ะมันจะดึงนะคะในเรื่องราวจิตวิญญาณคุณถดถอยด้วยซ้ำนะดังนั้นมันเป็นเรื่องราวของคุณนะต้องรู้หน้าที่กระบวนการในเรื่องการที่จะสร้างความปรารถนาที่สอดคล้องในความรักความเมตตาของคุณนะคะสิ่งใดก็ตามที่คุณนะคะตั้งในเรื่องราวความปรารถนาที่มันนะคะไม่ได้สอดคล้องกับความรักความเมตตาไปตั้งความปรารถนาที่มันเป็นเรื่องราวของการที่จะ เขาเรียกว่าโกงชาวบ้านเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะคะบอกเลยว่าใครก็ตามที่จะมาทำธุรกิจกิจการในยุคพลังงานใหม่เนี่ยคุณต้องอ้างอิงที่ประโยชน์3ฝ่ายให้ชัดนะ1คุณได้อะไร2ผู้ลูกค้าคุณได้อะไร3นะคะแผ่นดินประเทศได้อะไรที่คืออย่างน้อยนะคะถ้าอันที่4นะคะโลกใบนี้ได้อะไร5จักรวาลนี้ได้อะไร6จิตวิญญาณทั้งหมดมวลรวมได้อะไรโอ้โหนี่คุณต้องมองมุมกว้างมุมไกลนะคะนี่คือเรื่องมิติอันนี้เป็นเรื่องราวที่ไม่ได้ยากนะคะไม่ได้ยากเพียงแค่เป็นเรื่องใหม่สำหรับการที่ เข้ามาอยู่ในยุคพลังงานใหม่แต่นะคะลูกหลานเราลูกเล็กเด็กแดงสมัยเนี้ยโอ้โหบางคน เขามาพร้อมรับกับพลังงานใหม่ที่เขาจะต้องได้ครอบครองในอนาคตอะนะคะเด็กบางคนนะคะก็สามารถที่จะ เรียนรู้นะคะแล้วก็ปรับตัวกับโลกยุคพลังงานใหม่ที่มีดิจิตอลนะคะมีในเรื่องราวของเครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะทำให้เขาเนี่ยผ่อนแรงนะคะในเรื่องราวของการเรียนรู้และการพัฒนาและการสนุกกับสนามพลังงานโดยที่นะคะไม่ต้องปรับตัวเยอะนะคะเขาเกิดมาก็เกือกกิ้งกับพลังงานเลยเข้าใจไหมคือเขาเกิดมาปุ๊บเขาก็เจอนะคะความศิวิไลในเรื่องราวของโลกพลังงานที่บรรพบุรุษอย่างรุ่นเราเราเนี่ยสร้างไว้ให้เขานะคะเขาก็ มาใช้เพียงแต่ว่าเรานี่แหละจะต้องนะคะตื่นรู้ของตัวเราเองเพื่อเราจะได้เป็นนะคะเสาหลักในการที่จะนำพาเขาเนี่ยเข้าสู่ในเรื่องระดับนะคะจิตวิญญาณที่ถูกต้องที่ดีเข้าใจไหมคะดังนั้นการเรียนรู้นะคะในยุคนี้สมัยเนี้ยมันจึงจะต้องรู้ว่านะคะความปรารถนาที่เราจะต้องมีต่อตัวเรามีต่อครอบครัวเราเนี่ยมันก็จะได้นะคะสอดคล้องกับในเรื่องราวที่จะทำให้ครอบครัวเราเจริญเติบโตแต่ถ้าคุณไม่ตั้งความปรารถนาอะไรเลยนะคะในเรื่องชีวิตของคุณเองนะคะ ตัวคุณเองก็จะกลายเป็นนะคะตัว เขาเรียกว่าตัวพลังงานนะคะคุณก็เป็นพลังงานอยู่แล้วนะเป็นตัวพลังงานที่จะถูกคนอื่นดึงไปสู่ความปรารถนาของเขานะคะเพราะนะคะเมนโทโลจีย้ำอีกนิดนึงนะคะในฐานะที่เป็นคนที่มองเห็นพลังงานเมื่อ10 ปีมานี้น่ะนะคะเมนโทโลจีมองเห็นว่ามันมีผู้คนตื่นรู้เยอะแยะมากมายและเขาก็ใช้นะคะในเรื่อง energy ของความปรารถนาของเขาเนี่ยอย่างเข้มข้นนะคะกับบนโลกเนี้ยดังนั้นนะคะสิ่งที่คุณเคยใช้พลังงานเมื่อ10 กว่าปีก่อนน่ะนะคะแล้วคุณมาใช้ตอนนี้มันไม่ได้ผลนะคะมันไม่ได้ผลเลยนะคะดังนั้นเนี่ยเราจะต้องลุกขึ้นมานะคะลุกขึ้นมาเพื่อให้ขับเคลื่อนนะคะความปรารถนาของเราให้มันเข้มข้นนะคะในสอดคล้องกับในเรื่องราวของผู้คนที่ตื่นกันเยอะขึ้นดังนั้นเนี่ยเมื่อผู้คนตื่นขึ้นเนี่ยนะคะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยกระแสในเรื่องราวของโลกพลังงานเนี่ยจะนะคะคือแต่ละคนก็ส่งคลื่นพลังงานสูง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 อ่ะนึกออกไหมจักรวาลเนี่ยนะคะเขาก็ต้องตอบรับสำหรับคนที่นะคะส่งแรงสั่นสะเทือนไปนะคะใครส่งคีย์แรงสั่นสะเทือนอะไรไปจักรวาลก็ขานรับแต่ก่อนเมื่อก่อน10 ปีที่แล้วเนี่ยไม่ค่อยมีใครส่งคลื่นพลังงานสูงๆเนี่ยนะคะ เวลาคุณจะทำอะไรเนี่ยนะคะแค่ทำอะไรที่แตกต่างจากคนอื่นนิดเดียวเนี่ยผลลัพธ์ก็ถาโถมมาที่คุณแล้วนะคะแต่ด้วยความที่หลายๆคนเขานะคะสั่นสะเทือนพลังงานมันจึงกระเพื่อมสูงมากๆๆๆเพราะความปรารถนามันเข้มข้นมากขึ้นและเข้มข้นในจำนวนนะคะที่เป็นหมู่คณะใหญ่ขึ้นดังนั้นจักรวาลเขาเนี่ยนะคะจึงไม่สามารถที่จะมองเห็นในพลังงานที่คุณสั่นสะเทือนในแบบที่เดิมๆนะคะเพราะคุณน่ะ ใช้พลังงานเข้มข้นไม่มากเพียงพอมันก็ถึงวาระที่คุณจะต้องนะคะสั่นสะเทือนให้มากกว่าคนที่เขาสั่นสะเทือนปัจจุบันหรืออย่างน้อยนะคะก็ไม่ให้ขี้เหร่ก็นะคะจะต้องเท่าเทียมกับเขาเป็นอย่างน้อยคุณถึงจะได้รับนะคะผลตอบรับในเรื่องราวของสิ่งที่จะกลับมานะคะแต่ถ้าคุณไม่สั่นสะเทือนอะไรเลยคุณก็จะถูก นะเป็นหนึ่งในองค์ประกอบนะคะของความปรารถนาของคนอื่นเพราะโลกนี้นะคะ ไม่มีใครนะไม่มีบทบาทบนโลกนี้นะคะการลงมาเกิดการครั้งนี้เนี่ยทุกคนย่อมจะมีบทบาทและมี เป็นประโยชน์ให้กับโลกใบนี้นะคะคือทุกคนคือของขวัญน่ะคุณนึกออกไหมคุณลงมาเนี่ยโลกต้อนรับคุณอย่างดีอากาศนี่ก็ฟรีนะคะน้ำเนี่ยนะคะก็ซื้อกิน <laughs> แต่ก่อนเนี่ยเราไม่ได้ซื้อน้ำกินใช่ไหมแต่ทุกวันนี้เราต้องซื้อน้ำกินนะคะเพราะว่ามันก็สะดวกในเรื่องราวของการที่จะ บริโภคดื่มน้ำแล้วก็น้ำเนี่ยก็เป็นเรื่องราวที่นะคะขายดิบขายดีมากสร้างเม็ดเงินมหาศาลให้กับพ่อค้าและก็ผู้ผลิตน้ำโอเคเนาะอันนี้เป็นเรื่องราวที่อนาคตเราอาจจะไม่ได้ซื้อน้ำเราอาจจะไม่ได้จ่ายค่าไฟเพราะไฟเราก็จะใช้โซลาร์เซลล์นะคะแล้วก็จะเปลี่ยนแผงโซลาร์เซลล์กันทุกบ้านนะคะทุกที่ก็จะมีเรื่องนวัตกรรมในการที่จะนะคะดึงแสงพระอาทิตย์มาแปลงนะคะแปลงเป็นพลังงานไฟฟ้าให้กับพวกเราเดี๋ยวอีกหน่อยจะมี เทคโนโลยีแบบนี้ที่มัน ไม่ต้องใช้นะคะโซลาร์เซลล์ที่เป็นแผงใหญ่ๆมันจะต้องเกิดขึ้นแน่นอนเนาะแล้วเสร็จเรียบร้อยเนี่ยน้ำเนี่ยเราอาจจะต้องไม่ได้ซื้อเพราะอะไรเพราะเดี๋ยวนี้มันมีเครื่องนะคะมี คนคิดเครื่องนะคะที่ปั่นอากาศนะอากาศก็คือฟรีใช่ไหม ปั่นอากาศเอา H2O เนี่ยนะคะก็คือเรารู้อยู่แล้วน้ำมันก็คือเอาไฮโดรเจนนะคะ H2O ก็คือไฮโดรเจน2ออกซิเจน1มารวมกันกับกลายเป็นน้ำนะคะเครื่องปั่นน้ำมันก็จึงเกิดขึ้นแล้วอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้หมดเลยนะอ่ะหัวข้อวันนี้นะคะก็บ่งบอกได้อย่างเดียวว่าคุณจงอย่าสละสิทธิ์ละสิทธิ์ของคุณในการที่ไม่สร้างเป้าหมายไม่มีความปรารถนาใดๆเลยค่ะเพราะนี่คือหน้าที่ของคุณที่เป็นผู้สร้างนะคะและสิ่งที่คุณปรารถนาเนี่ยมันจะนะคะค่อยๆก่อตัวจนกระทั่งนะคะเกิดเป็นเรื่องราวสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะเป็นสิ่งของข้าวของเครื่องใช้ไม้สอยทั้งหมดที่คุณต้องการไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถเป็นอะไรต่างๆก็ล้วนผ่านจากความปรารถนาและต้องการของคุณทั้งสิ้นค่ะจงอย่าละสละสิทธิ์เรื่องนี้นะคะขอให้ทุกคนโชคดีพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย